สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสู่ ช่วง Bomb Crypto นะครับ มีหลายคนสงสัยนะครับว่า ทีม ห้า ตัวละครเนี่ย วันหนึ่ง มันจะได้เหรียญอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดู อันนี้คือผมลงมา ห้า ตัวนะครับ มี rare rare อยู่ สาม ตัว common สอง ตัวนะครับ rare มาดูที่ rare ตัวแรกก่อนนะครับ rare พลัง ห้า สาม หก นะครับ ตัวที่สอง สี่ สาม ห้า ตัวที่สาม สาม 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 นะครับ ก็คือไล่กันมาเลย ห้า สี่ สาม power นะครับ แล้วตัว common นี้ผมว่าตัวนี้ดีนะ เพราะว่า มี power ถึง สาม เลย นะครับ power มาถึง สาม ตัวนี้ก็โอเค เหมือนลดหลั่นกันมาเลยนะ ห้า สี่ สาม แล้วก็ สอง ตัวที่แย่ที่สุดผมมองว่าเป็นตัว หนึ่ง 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 เนี่ยคือแย่ที่สุด ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันหนึ่ง จะได้รายได้ประมาณเท่าไหร่ ได้ประมาณกี่เหรียญนะ อ่า เข้าสู่โหมดเลย นี่ผมเล่นมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณผมตีไว้ประมาณวันหนึ่ง ผมยังไม่เปิดกล่องให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูทั้ง ห้า ตัวเดินนะครับ ว่ามันจะประมาณไหน อ่า นี่พลังก็ยังไม่เต็มดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูก่อนแล้วกัน อ่า บาย ลองดูนะครับว่า ห้า ตัว จะเดินประมาณไหนนะครับ แล้วจะได้เหรียญประมาณเท่าไหร่ มี ห้า ตัว ที่มีแรสามแล้วก็คัมมอนสองนะครับ อ่า อันนี้อยู่ในสต็อก คือเพิ่งเปิด เมื่อวานเลยนะครับ ก็ จัดมา ห้า ตัว นี่นะครับ อืม อ่า ดูครับ วิ่งก็ประมาณนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัวแรเนี่ย มันก็จะดีหน่อยที่มันเลือกหาตัวจุดระเบิดได้นะครับ แต่ส่วน common เนี่ย บางทีมันเดินไปเดินมา บางทีไม่ได้วางเลย เห็นไหมครับ เนี่ย ตัว common เดินไปเดินมา แทบจะไม่วางอะไรเลย ไปทั่วเลยดู <laughs> ดูไอ้ตัวเนี้ย ดูไอ้แดคูล่าดู ยังไม่วางอีก เนี่ยครับ อ่า ไม่รู้วางยัง น่าจะวางแล้วนะ แต่พอพวกแรเนี่ย โอเค มันเลือกหาเนี่ย หาเป้าหมายเลย หากล่องเลย นะครับ อืม อ่า นี่พักไปซะละ common common จะพักเร็วนะครับ เพราะว่า ค่าเลือดของมันมันน้อยนะครับ วางระเบิดไม่กี่ทีนี่ก็คือ หมดแล้ว แต่ส่วนตัวแรเนี่ย มันจะ ค่าเลือดเยอะ ตัวนี้ตัวตัวไอตัวเปเป้นี่ น่าจะมีถังเขียวด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ่าเนี่ย มีถังเขียวก็พลังจะชาร์จเร็วกว่าตัวทั่วไปนะครับ มีถังเขียวก็ประมาณเท่าหนึ่ง เนี่ยเขาบอก ศูนย์จุดห้า energy ต่อมิล ก็คือเหมือนเพิ่มขึ้นไปหนึ่งเท่าตัวนะ โอเค อ่า โอเค แล้วมาสรุปรายได้เลยแล้วกันนะ รายได้ที่ผมทำได้นะครับ หนึ่งวัน เมื่อคืนผมเปิดประมาณสัก สี่ห้าทุ่มแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูรายได้เลย มาสี่ห้าทุ่มมาถึงวันเนี้ย เอ่อ เอ้ย น่าจะวันกว่านิดๆ ผมมาดูนะครับ รายได้ตอนนี้ อ่า สามจุดสองห้า เหรียญ ผมตีไปน่าจะวันละประมาณสองเหรียญได้นะครับ สองวัน วันนี้ ถ้าครบวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสี่เหรียญ ถึงประมาณสักสี่ห้าทุ่มน่าจะได้นะ ประมาณสักสี่เหรียญ ก็ตกแล้วประมาณวันละสองเหรียญนะครับ อันนี้คือผมคลิกมือนะครับ ไม่มีบอทไม่มีอะไรทั้งสิ้น คลิกมือเลย ได้ สามจุดสองห้า เหรียญนะเวลานี้ ถ้าผ่านสองวันก็น่าจะได้วันสองเหรียญ อ่า สิบวันยี่สิบเหรียญ ลง ผมลงทุนไปห้าสิบเหรียญนะ ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าวัน น่าจะได้ครบห้าสิบเหรียญ ก็คือทุนคืน คืนทุนจอนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่แบบอยากเปิด อ่า สามตัว ห้าตัว ถ้าห้าตัวเนี่ย ดูของผมไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ ห้าตัวก็น่าจะได้ประมาณ ประมาณวันสองเหรียญ อ่า แต่ของผมนี่จะนอนพักอยู่นะครับ สักประมาณเที่ยงคืนเนี่ย ถึงเจ็ดโมงแปดโมงเช้าเนี่ย ผมคือนอนละ เจ็ดชั่วโมงนอน แต่ถ้าใครขยันคลิกนะครับ ขยันมาตั้งคลิกเองก็ ผมว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ น่าจะได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าอันนี้ผมก็ เออมีช่วงเวลานอน เพราะต้องนอนหน่อย ถ้าไม่นอนนี่น็อกแน่นอนเลย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ สามจุดสองห้า เหรียญ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่า คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปมาที่แบบชักชวนการลงทุนหรือว่าอะไรนะครับ ก็เป็นคลิปสนุกสนุกนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจ เอ่อ อยากมาลองเล่นดูก็โพสต์ปรึกษามาได้นะครับ เดี๋ยวอยากข้องข้องใจในส่วนไหนก็โอเค ทักมาได้ เดี๋ยวผมจะถ้าทำคลิปได้ก็จะทำนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปก่อน สวัสดีครับ อ้าว ตรงไหน อ้าว สลับด้านกัน <laughs> โอเค ไปแล้ว